อะไรอ่ะ มอวีค่ะทุกคน
อ้าวทำอะไรเนี่ย
ถ่ายคลิปไงลง YouTube
โอ้
วันนี้เรามาเชียร์เพื่อนสาวเล่นวอลเลย์กันนะคะ
คู่ชิงชนะเลิศนะคะบาสเกตบอลชายระหว่างสีชมพูกับสีเขียวนะคะสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลชาย
เอาแล้วเอาแล้วคุณนะเอาเอาเอาเออตบติดเนตตบติดเนต
นะนะคะ สิบสามเก้า
ใครได้สิบสาม
สีม่วงไง
ฮะ สิบสามเลยเหรอ อ่ะได้เอ้ยลง ลงลง
ลงเหรอ
ลงเมื่อกี้อ่ะ
ใช่เหรอ
ยังไม่เลยเส้นขาวลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดี
ใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็นค่ะใจเย็น
เราก็ไม่รู้ถ่ายยังไง ถ่ายเพื่อนไว้ด้วย ให้มันไปตัด เอาให้มันไปขอบเอา
โอ้
ไม่มีแรงแล้วอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะดูนะมันตากแดดอ่ะ เราก็เหนื่อย เราชนะแล้วเซตหนึ่ง
โอ้ยตบให้มันแรงๆกว่านี้ได้ปะ กระโดดเพราะคืนนักดากวะ กระโดดเพราะคืนนักดากวะ ไม่ได้นะต้องเติมแรงๆนะครับเพื่อนสาว
ใช่แล้วนะคะ
อย่าเต้นอย่า อย่าเต้น
เอารอดูอยู่ เร็ว เดี๋ยว
แป๊บเดียวก็คือหมด
ไปกลางสนามเลย ขณะนี้มีการแสดงละครลิง
เออแป๊บเดียว
หมูเด้งพักก่อน
มันมันฝนตกเลยอะ บัญญะ จบไปแล้วนะคะกับการ
คู่สุดท้ายระหว่างสีม่วงและ
เชียร์บอลเล่นะคะแพ้
คู่เออใช่ไหมชม กับสีเขียว ในรอบชิงชนะเลิศวอร์มไหมวอร์มตีไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่ได้ซ้อมไงมันก็อันนี้แหละแก
ตาสีชมพู คนไม่ครบ เลย สีเขียวอยู่ไหนสีเขียววีนเลยสีชมพูคนไม่ครบวีนเลยตะกี้เขาวีนเยอะ
ต่อไปนะคะเราจะไป
ดูหน้าดิ
คาราโอเกะ
กัปตันทีมมายังทั้งคู่
อีเธอถ่ายไม่บอกฉันอีกแล้วนะ
อุ้ยน่าสวยอยู่แล้ว
อืมอยู่ขนาดนี้อะไรมาสวยกันคะ
ฉันชมสองคนค่ะ
กัปตันทีมสีชมพู
เหนียงปิ้นเลย
ผู้ชาย กัปตันทีม
ฉันชมสองคน
มาแล้ว นี่
ฉันชมกันสองคนนี้น่าสวย
เรื่องอะไร
จะมาอะไร แกหยือขนาดนี้
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
น้องบีมเขาเป็นไงบ้าง
เป็น เหนื่อยอยู่มากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างแก
แพ้ค่ะ
อุ้ยมันอันนี้เนาะมันอ่อมๆเนาะ กรรมกรกรรมการก็อันนี้เนาะ
พี่คิดว่าเซตแรกชนะแล้วเนี่ย
เออขอชาลง challenge ไม่มีเลยกรรมการอะไรไม่มีเลย
ไม่เราทำไมแกงงๆที่จริงอะเซตนี้เซตแรกนี้ชนะไม่ใช่หรอ
อืม
แพ้หรอ เอ้า งงอะงงไปหมด
แพ้สาว กรรมการหลังเส้นต้องมีนะคะก็บ้านฉันยังดีกว่านี้เลย
พี่เขาเล่นเก่งนะ แต่ แพ้ได้ที่สี่อะเอาไงก่อน
ไม่มันอันนี้น่ะมันแบบไม่ครบ
ไม่มาแล้วไม่เล่น รับไม่ได้
มันไม่ครบองค์อ่ะ มันไม่ครบองค์ประกอบนะฉันว่า
แกมัน
มันไม่มีแบบอะไรนะ
คนก็เขาก็รับไม่ได้เลย
เรียก อันดับแรกนะต้องมีที่นับแต้มก่อน <laughs> อันดับแรก มีที่นับแต้มต้องมีกรรมการ
จะได้แฟร์ ต้องมีที่นะ
กรรมการกรรมการอยู่หลัง
แต้มอยู่ก็โผล่ขึ้นไปเกมแล้วงงมาก
กรรมการอยู่หลังเส้นต้องมี
งงงงงงง